สำบายดี มื้อนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ของการเดินทางนะครับ เราจะเดินทางกลับกัน โดยจะเดินทางวันละสองสถานี นั่นหมายถึงเราจะเดินกันเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลต่อวัน การเดินทางกลับนี้ก็จะมีทั้งขึ้นทั้งลง ย้อนจากการที่เราเดินมาร่างกายก็โทรมๆไปตามกันครับ ไปติดตามดูนะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ เราอยู่ที่โกโลเชนะครับ ห้าหนึ่งแปดศูนย์ เช้านี้อุณหภูมิตั้งแต่ตีห้ามาถึงณตอนนี้ประมาณลบสิบถึงลบห้า ตอนนี้ประมาณลบห้าแล้วนะครับ เมื่อเช้าว่าจะไปเดินขึ้นกาลาปาต้านะครับ ยอดนู้นนะครับที่ ห้าพันห้าร้อย ประเมินสถานการณ์ตัวเองแล้วเก็บแรงเดินกลับดีกว่าครับ เพราะว่าวันนี้เราจะต้องเดินกลับไปที่เมืองดิงโบเชประมาณ สิบแปด กิโลนะครับ มันเดินมันมีเดินขึ้นและเดินลงด้วย เพราะว่าวัดค่าออกซิเจนเราอยู่ประมาณแค่ หกสิบห้า เอง มันไม่มีเวลา ถ้ามันมีเวลาอยู่นี้ นอนนี้หรือนอนอีกคืนนึงน่าไปเดิน แต่ที่เขาไปกาลาปาต้านะครับ ยอดเขาก็ไปดูแค่อีกมุมหนึ่งของ base camp แล้วก็เอเวอเรสต์พระอาทิตย์ขึ้น หลายๆคนขึ้นไปก็ไปไม่ถึงครับ มันหนาวมาก พอไปตั้งแต่ตีสาม ตีสี่อุณหภูมิติดลบสิบ ยี่สิบองศาเลยทีเดียว เพื่อนสมาชิกบางคนก็ต้องนั่งม้ากลับครับ เพราะไปไม่ไหว ครับ โอเค เช้าเช้านี้เราเราจะต้องเดินทางกลับนะครับ ขากลับนี้เราจะเดินสองสถานีเลยครับ ระยะทางก็วันนี้ประมาณ สิบแปด กิโลแมวใครเดินไม่ไหวก็ต้องนั่งฮอนะครับ ที่โกลาโกลาเชไปเมืองลุกลา ค่าฮอก็ประมาณตก สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ครับ ประกันไม่มี เริ่มตั้งแต่ปีนี้ครับ กิน ผู้คนป่วย กับ โอ้โหอย่างกับแท็กซี่บ้านเราเลย นี่ยืนอยู่นี่ก็หนาวมากเลยครับ โอ้สวยงามมากครับผม วิวระหว่างทางนี่ก็สวยมาก นี่ครับเมื่อคืนเรานอนนี่อาหารแพงมากครับ ไข่ต้ม ไข่ลวก ตกฟองละ ร้อยห้าสิบบาทเลยทีเดียว <laughs> เป็นเงินเป็นทองหมดครับ โอเคครับ เราไม่ไหวก็นั่งฮอครับ มีเงินทำได้ทุกอย่างครับ โอเคครับผม สภาพเมืองกัวเชครับ สูงเหนือระดับน้ำทะเล ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาน้ำแข็ง วันนี้วันที่ สิบหก เมษายนครับ <coughs> เป็นวันที่เราจะ <coughs> ต้องเดินทางกลับ โอเค พอที่จะนั่งได้ประมาณห้าคนครับ เห็นว่าใคร นั่งจากนี้ไปกาดมันดุก็อยู่ประมาณสามหมื่น แต่คนต้องครบนะครับห้าคน โอเคครับบ๊ายบาย กุลาเช สวยงามมาก เส้นทาง วันนี้ขากลับครับจาก กุลเชษครับ เส้นทางก็ประมาณนี้ครับ Way to Everest Base Camp ไม่ง่าย และก็ไม่ยากสำหรับคนที่เตรียมการมาดี ขากลับก็โหดเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เราต้องมาสู้ ความเบาบางของอากาศ หลายท่าน ก็ต้องนั่งม้ากลับ <coughs> บางท่านไม่ไหว ก็นั่งหอกลับครับ การเตรียมตัว มาได้ดี มันก็จะไม่ทรมานร่างกายนัก ขณะผมวิ่ง ซ้อมแล้วซ้อมอีก ยังมีเหนื่อยมีหอบหมาเลย แต่ถามว่าเมาความสูง เมามากไหมไม่ไม่มากครับกินยามาดี แค่ปวดหัวตึ๊บๆเฉยๆครับ แต่การเดินหลายๆวันมันก็ทำให้เราเหนื่อยล้าเหมือนกันนะ ใครที่จะมาก็ต้องเตรียมตัวดีๆครับ บางคนอยากมา เตรียมตัวไม่มาก สภาพร่างกาย <laughs> แย่ ถ้ามีเงินหน่อยก็นั่งงอกลับครับ ถ้ามีเงิน มากอีกนิด ก็นั่งม้า นั่งม้านี่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่เหนื่อยนะครับ เมื่อวานถามเพื่อนก็บอกว่าเหนื่อยมากเหมือนกันนั่งม้าเก่งไปหมดเลยครับ แต่ถามว่าสวยไหมสวยมากคุ้มมากครับ ต้องเตรียมตัวดีๆนะครับใครจะมา แนะนำครับ ชาตินี้ ถ้าชอบก็มาให้ได้ครับ โอเคไปต่อครับผม คุณรุตครับหนึ่งในเพื่อนสมาชิก ก็ต้องไม่มีแรง ก็ต้อง นั่งม้ากลับ ไม่ใช่ง่ายนะครับนั่งม้าเนี่ย เก่งเหมือนกันนะ ดูเสียวเสียว ค่าม้า ต่อสถานีก็ประมาณพันสองร้อยพัน ห้าร้อยเหรียญ ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะนั่งมัน <laughs> อยู่บนหลังเสียวก็เสียว เออ ตอนนี้อากาศหนาวมากเหมือนกันนะครับเดินมา ผมใส่เสื้อห้าชั้น ขนเป็ดสองชั้นเลยนะครับ แล้วยี่เทคหนึ่ง กันหนาวหนึ่ง แห้งยังหนาวอยู่เลย โอเคครับไปต่อครับ โอ้ งามทนอ ดูลูกหาคนนี้สิครับ ไม่รู้เขาหาอะไร ที่ห้าพันกว่า สุดยอดของชาวพื้นเมืองเลยครับ แข็งแกร่งทรหด นี่ก็ ตัวจักร นี่เราก็ ขากลับแล้วครับ โคลเชต สบายสบายแล้ว เมื่อวานก็ปีนตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับโอ้สุดยอดเลย ถ้ามาสบายๆนะผมแนะนำไปวิ่งเทรล ห้าสิบโลก็สองสามสนามนะ น่าจะโอเคเลยครับ น่าจะแบบ ไม่เป็นภาระอะไรเลย ไม่ทรมานร่างกายด้วย โอเคครับ สภาพเส้นทาง ประมาณนี้นะครับ สุดสุดสุดยอด ขึ้นก็ ต้องพักหลายยกเลย ครับสภาพเส้นทาง ขาขึ้นมาก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าต้องมาลบกับ ความเบาบางของอากาศครับการเตรียมร่างกายมาดี จะเป็นชัยครับ โอเคครับ ไปต่อ วันนี้สิบแปดโลเลย หนึ่งในสมาชิกครับ ก็ใช้มา ในการ เดินทางกลับ เพราะหมด หมดแรง นี่ ขากลับแล้วนะครับเราเดินมาได้ สามกิโลกว่าแล้ว อากาศก็ยังหนาวอยู่ เรี่ยวแรงก็ถดถอยกันไปเพราะว่า เบื่ออาหารกันแล้ว กินอะไรกับอืดพระอม เออ ลดระดับความสูงลงมาก็ น่าจะ ดีขึ้น อยู่นานๆก็หนาวมาก สภาพเส้นทางนะครับ สุรเช ไอ้โกโบเช ขากลับครับ ค่ามาเมืองหนึ่งไปเมืองหนึ่งก็ประมาณ พันสองร้อยถึงพันห้าร้อยเหรียญนะครับ โอเค ยังหนาวอยู่เลยครับ สิบโมงสิบเอ็ดโมงละ เราเดิน จากโกลเชส มาที่เมืองลูโบเชก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าครับ ไต่ระดับลงมาเรื่อยๆเป้าหมายเราคือ ดิงโบเชครับวันนี้สิบแปดกิโลครับผม ตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่า แวะ กินน้ำแล้วก็กินหมูทุบ นะครับ โอเคเดินทางต่อครับ เพื่อนสมาชิกมีล่วงหน้าแล้วก็มีตามหลังมา เออ มาถึงจะครึ่งทางแล้ว นี่ครับใครอยาก summit ของลูกนี้ครับชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ครับ ดูเลยครับเขามาต้องมาพักที่นี้แล้วก็ เห็นเรื่องเหลืองนั้นไหมครับ ที่พักระหว่างทาง ที่จะไป summit ยอดเขาลูกนี้ สุดยอดเลยครับความท้าทายของมนุษย์ ยอมยอมยอม มีแรงมีเวลา มีเงินยังไม่พอนะครับต้องพกความบ้ามาด้วย สุดยอด นี้ทางไปอีกภาคหนึ่งครับโซลาร์พาร์ค ก็ต้องมีเวลาครับ น่าจะประมาณยี่สิบกว่าวัน โอเคครับไปต่อครับ ถึงสุสานแล้วครับ สุสานอนุสรณ์ หรืออาจจะเป็นการเชิญชูเกียรติก็ได้ครับ เห็นบอกว่ามีของคนไทยด้วย ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ตอนนี้เดินไปเดินมา เดินอยู่คนเดียวแล้ว ขากลับครับ เจอพวกมึงนี่ทนถึกจริงๆเนาะ เกิดมา เกิดมารับกรรมมาลูก ชาติหน้า ขอให้ไปเกิดเป็นนกเป็นอะไรเถอะ ขากลับ เดินลงเร็วเหมือนกันนะครับ แต่แรงมันก็ถดถอยเหลือเกิน ลงไปลานลงไปข้างล่างหรือไปหาเติมพลังก่อนครับ เสียงลมแห่ง สวรรค์ ขาลงแล้วครับ เราจะไปหาอะไรกินที่เมืองนั้นครับ ที่เรา ก่อนขึ้นเราไปกิน ข้าวเที่ยงตรงนั้น ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วครับ ดูครับ โอ้ยสวย อลังการ งานสร้างของธรรมชาติ วันก่อนเดินขึ้นมาก็หอบแห้งเหมือนกันครับ สุดยอด เฮ้ ไปต่อครับ โอเค ลมแรงที่หมาย ดูธรรมชาติครับ สวยงามจริง ไม่มีอะไร ท้าทายมนุษย์แล้ว เขาลูกนี้ ผมว่าท้าทายมากเลย ความสูง จาก สี่พันเจ็ดร้อย นะครับขึ้นไป ห้าพัน เลย วันก่อนเดินขึ้นโอ้โห ใช้ได้เลยนะ ขึ้นไปแล้วมันก็จะไปเจอสุสานนะครับ มันมีลูกนี้ แล้วก็ลูก ก่อนถึงโกโลเชียส อันนั้นก็ ไต่ขึ้นอย่างเดียวเลยแต่เป็นระยะสั้นอันนี้ระยะยาว ดูเอาครับที่ถ่ายมาอยากให้เห็นว่า เราต้องเตรียมตัวยังไง โอ้แสบตา สุดยอดแล้วครับ เห็นแล้วน้ำตาจิไหล อ่าแต่วันนี้กินข้าวเที่ยงนี้แล้วมั้ง ครับ นี่จะมีเดินไต่ขึ้นนี่นะครับจากไอ้ตรงร่องน้ำนะ แล้วไต่ขึ้นตรงนั้นแล้วครับแล้วก็สบายหน่อย เฮ้ เมืองอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว อยู่นานก็ หนาว หนาวทั้งวันเลย ตอนนี้ น่าจะเกือบห้าโมงแล้วครับ ครับ มี หิมะตกครับ น่าจะ มืดๆเนี่ยครับ หนามาก ขากลับก็มีเนิน ให้ทดสอบร่างกายเสมอ ดูไว้ครับ ถ่าย วิดีโอนี่เพื่อให้รู้ว่า เราต้องเตรียม ตัวมายังไงบ้าง หิมะตกครับ มีมือ มีเนินวัดใจให้ตลอด พี่น้องเอ้ย หนาวด้วย น่าจะเหลืออีกประมาณ ห้าโลหกโล ถึงที่พักครับวันนี้สิบแปดโล ดิงโบเช ถ้าจำไม่ผิด โรงแรมเก่า หิมะเหรอจ้า เอ้ยตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณห้าโลมั้ง น้ำ พกเผื่อไว้ประมาณห้า หนึ่งลิตรหนึ่งลิตรครึ่งครับ เพราะจากนี้ไป ห้าโลไม่มี น้ำกิน โอเคครับ หิมะตกเว้ย สิบห้ากิโลแล้วครับ จาก จากเมืองอะไรวะ กอล กอลเชฟ ก็น่าจะเหลืออีกประมาณสักสองโล เป็นสิบเจ็ดสิบแปดโลนี่แหละ เดิน trekking เนปาลนี่แนะนำเลยครับ อย่าให้ต่ำกว่าสามสี่โมงเย็น ไม่งั้นท่านจะหนาวมาก หิมะ ก็จะตก วิวก็จะไม่เห็น ขากลับนี่ไม่เห็นมีคนเลย เงียบกิ๊บ ตอนนี้บ่ายสองกว่าครับ ก็น่าอยู่ประมาณชั่วโมงถึง ที่พักนะครับสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดโล มาทั้งหมดแปดชีวิตเหลือสองชีวิต สามชีวิต มีแต่คนน่ารักทั้งนั้น เออ รู้ ไปต่อ
นิดเดียวพี่
ถึงแล้วครับดิงโบเช
ใช่มันลมมันแรง
นะครับถ้าใคร เดินที่เนปาลนะอย่าให้เกินสามโมงเย็นไม่งั้น บรรยากาศก็จะเห็นแบบนี้ครับโคตรหนาวเลยครับ บางทีหิมะก็จะตก
คือตรงนี้ไม่มีคนเลยฮะ มองไม่เห็นเลยอะ
เรามาจาก โคลเชมาถึงดิงโบเช ก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดโล
ไม่เป็นไรของเราด้วยนะ
ใช้เวลา
เล่นแบบเนี้ย
เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงครับ นั่นที่พักเราครับจะไม่ใช่
เดี๋ยวแวะร้านป้าก่อนนะ ซื้อน้ำร้านป้าก่อน
โอเค จากห้าพัน ห้าพันสองร้อย ตอนนี้เราเหลือ สี่พัน สี่พันห้า สี่พันห้าลงไปอีกประมาณ สี่พันสามครับ เอ่อถึงแล้วครับดิงโบเชครับ ปกติรูทที่เราจะนอนอ่ะมันต้องอ้อมไปทางนู้นครับพอดีโรงแรมเต็ม โอเค ดูดิครับมืดมาแล้วอันนี้แค่บ่ายสองกว่าเองนะครับ โอเค
มีสไปแล้วนะ
ดู สาระแหน่ตากแห้งเขาครับ
อยากกินเบียร์แล้วแต่รอ
มิ้น
ให้เรา
ถุงนี้ครับสองสองร้อยหกสิบบาทสไปสามร้อยเท่าไหร่นะ
ดูไม่ สามร้อยถ้วน
สามร้อยทวน
ถั่วถั่วจากเมืองไทย
เท่าไหร่
โอเค
สี่ร้อยรูปี
สี่ร้อยรูปี
เช็คเช็ค please ไป
ครับวันนี้เราเดิน กันตั้งแต่เช้ามาถึงประมาณ สามสี่ โมงเย็นเลยครับ ระยะทางก็ประมาณเกือบ สิบแปด สิบเก้า กิโลครับ ระหว่างทางก็อากาศหนาวมากเลยครับ ร่างกายก็อ่อนเพลียไปตามๆกัน ครับ วันนี้คืนนี้เรานอนที่ดิงบูเช พรุ่งนี้เดินทางต่อครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ